สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ พ่อรองเองครับ หวังว่าคงจะจำกันได้นะ ตอนนี้พ่อก็อายุ 77 แล้ว หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำยังไงพ่อถึงยังดูสดใสอยู่ ที่สำคัญข้อเข่าก็ยังแข็งแรงนะครับ เพราะว่าพ่อกินเอซีเคร็ทคอลลาเจนแบบชง ซองเดียวได้ครบทั้ง UC2 ไท 2 1 ซองมี 40 มิลลิกรัม และแอสตาแซนทีนจากอัลกาโมเขาก็ไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่าของเขาเป็นออร์แกนิกที่ได้การรับรองว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ปลอดภัยมั่นใจ ไม่มีสารตกค้างแน่นอน 1 ซองเนี่ยเขาใส่ไปถึง 6 มิลลิกรัม ใครที่อยากบำรุงข้อเข่าให้อยู่กับเราเป็นนานๆ พ่อขอแนะนำให้ลองทาน เอซีเคร็ทคอลลาเจนแบบชงดูนะครับ ง่ายๆครับ นี่ครับ แค่วันละซองเท่านั้นเอง รสลิ้นจี่หอมจริงๆครับ ไม่มีกลิ่นคาวด้วย